สวัสดีค่ะเพื่อนครูปฐมวัยทุกท่านพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการห้องปฐมวัย by ครูนุ่นค่ะวันนี้ครูนุ่นมีกิจกรรมดีๆนะคะที่จะมาแนะนำเพื่อนๆให้ได้ทดลองนำไปให้เด็กๆที่ห้องเรียนของเพื่อนๆนะคะได้ทำกันค่ะนั่นก็คือกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่นำเสนอในวันนี้นะคะก็จะอยู่ในหน่วยฤดูฝนนะคะคุณครูนุ่นก็ได้มาจากใบงานในเพจ Facebook นะคะเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆเช่นเคยนะคะได้ลองไปโหลดกันนะคะสำหรับใบงานนี้นะคะก็จะเป็นในรูปแบบของการบูรณาการนะคะก็จะมีทั้งการระบายสีนะคะการให้เด็กเนี่ยได้ฝึกลากเส้นแล้วก็การฉีกตัดปะค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเด็กๆทำผลงานแล้วจะเป็นยังไงค่ะ
ในขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะแนะนำวิธีการทำกิจกรรมนะคะแนะนำใบงานอุปกรณ์จากนั้นนะคะเราก็จะให้เด็กๆเนี่ยได้ลงมือทำตามที่เขาได้วางแผนไว้นะคะซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเลือกฉีกกระดาษก่อนบางคนอาจจะเลือกระบายสีภาพในขณะที่บางคนเนี่ยอาจจะเลือกการลากเส้นก่อนนะคะซึ่งนั่นก็จะเป็นวิธีการคิดของเด็กแต่ละคนค่ะ ซึ่งในระหว่างทำกิจกรรมนะคะเด็กบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการฉีกกระดาษนะคะคุณครูก็อาจจะเข้าไปแนะนำแล้วก็ให้ความช่วยเหลือทั้งนี้ทั้งนั้นก็เปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยได้ทำด้วยตนเองให้มากที่สุดค่ะ แล้วก็เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมจบลงนะคะสิ่งสำคัญเลยนะคะก็คือเราก็จะต้องมีการตรวจสอบผลงานของเด็กนะคะโดยการให้เด็กๆเนี่ยได้เล่าอธิบายผลงานของตนเองนะคะให้กับเพื่อนๆหรือว่าคุณครูได้ฟังนะคะ
นับตังเลือกสีอะไรมาทำร่มก่อนคะเนี่ย
เลือกสีเหลือง
สีเหลืองนะคะแล้ว
นี่เหมือนดอกไม้เลย
ค่ะแล้วหนูจะทำเป็นแบบไหนคะ
ทำเป็นแบบสลับสีแบบสองเล่มค่ะ
สลับสีแบบสองเล่มเลยอ๋อ โอเค เพราะว่าอะไรคะหนูถึงอยากสลับสีกัน
เพราะว่าสลับสีมันสวยกว่าค่ะ
โอเคสลับสีมันสวยกว่านะคะตั้งใจทำนะคะ เก่งมากเลยค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือผลงานที่สำเร็จแล้วของเด็กๆนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยเด็กๆมีการเลือกใช้สีที่หลากหลายนะคะ รวมไปถึงลักษณะของการฉีกกระดาษเนี่ยเราก็สามารถตรวจสอบพัฒนาการในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก รวมไปถึงความคิดสร้างสรรค์ในการใช้สีต่างๆของเด็กได้ค่ะ ซึ่งเมื่อเด็กๆทำกิจกรรมจบลงนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆเนี่ยได้มาเลือกทำกิจกรรมที่2นั่นก็คือกิจกรรมการปั้นดินน้ำมันค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้พัฒนากล้ามเนื้อมือให้แข็งแรงขึ้นนะคะ เด็กๆก็จะใช้ในลักษณะของการบิดดินน้ำมันนะคะ การปั้นขึ้นรูปนะคะ โดยให้เขาเนี่ยได้ปั้นตามความคิดแล้วก็จินตนาการของตัวเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในห้องเรียนของคุณนุ่นเองนะคะ ซึ่งกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรมค่ะ ที่เราจะต้องจัดให้กับเด็กปฐมวัยได้ทำทุกวันนะคะ ซึ่งในส่วนของกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นี้นะคะ ก็จะช่วยพัฒนาในเรื่องของสติปัญญานะคะ พัฒนาในเรื่องของอารมณ์จิตใจรวมไปถึงร่างกายด้วยนะคะ โดยเฉพาะการคิดจินตนาการ แล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำผลงานนะคะ นอกจากนี้อย่างที่บอกนะคะ เด็กๆก็จะได้พัฒนาในเรื่องของด้านร่างกายนะคะ ในส่วนของกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ก็คือมือกับตาของเขาให้ทำงานประสานสัมพันธ์กันดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เด็กเนี่ยก็จะมีความพร้อมในการเขียนต่อไปในระดับชั้นที่สูงขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ห้องปฐมวัยบายครูนุ่นก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆนะคะ ที่ครูนุ่นจะนำมาฝาก กับคุณครูปฐมวัยทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ